บังเกิดแรงบันดาลใจครั้งใหม่ แรงบันดาลใจที่จะเปลี่ยนประเทศไทยให้กลายเป็นโรงพยาบาลโลก ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน มนุษย์ทุกคนล้วนแสวงหาสิ่งเดียวกัน สิ่งที่เรียกว่า ความสุขที่แท้จริง หลายคนเดินทางไปไกล ไขว่คว้าในเงินทอง ตำแหน่ง หรือสิ่งของล้ำค่า แต่สุดท้ายกลับพบว่า ความสุขเหล่านั้นคือเงาสะท้อนที่จางหายไป แต่ที่นี่เกาะสีชัง คุณจะพบคำตอบที่ต่างออกไป ที่แห่งนี้สอนเราว่า ความสงบเกิดขึ้นได้ในทันที เมื่อใจเราวางลง และเมื่อจิตใจสงบ ศีลไม่ใช่สิ่งที่ต้องฝืนถือปฏิบัติ แต่เกิดขึ้นเองอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อหัวใจเต็มไปด้วยเมตตา ศีลข้อแรก การไม่เบียดเบียนชีวิต ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป และนี่คือเหตุผลที่คำสอนของพระพุทธเจ้าเริ่มต้นด้วย การตักบาตรเพื่อปลูกฝังเมตตาและความเอื้ออาทรในชีวิตประจำวัน นี่เองที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกประทับใจประเทศไทย ไม่ใช่เพียงเพราะธรรมชาติที่งดงาม แต่เพราะความใจดี ความอ่อนโยน และรอยยิ้มของคนไทย พวกเขาบอกว่า ชีวิตที่นี่ช่างไร้ความกดดัน แตกต่างจากบ้านเกิดของพวกเขาโดยสิ้นเชิง และนี่คือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ เราสามารถนำสิ่งที่มีอยู่แล้ว ความใจดีและเมตตามาต่อยอด สร้างคุณค่าใหม่ให้ประเทศไทย จากแค่ประเทศท่องเที่ยว สู่การเป็นชุมชนบำบัดชีวิต ประเทศไทยมีทุกอย่างพร้อม ภูมิประเทศอันงดงาม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และวิถีแห่งสมาธิที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน เราสามารถสร้างโรงพยาบาลโลกที่ไม่ได้รักษาแค่ร่างกาย แต่เยียวยาจิตใจให้สงบและเบิกบาน จนผู้คนได้สัมผัสกับความสุขที่แท้จริง ความสุขที่แม้แต่ผู้ร่ำรวยที่สุดในโลก ก็ยังอาจไม่เคยค้นพบ หากนี่กลายเป็นวาระแห่งชาติ ประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางของผู้เชี่ยวชาญด้านสมาธิ บุคลากรที่มีปัญญาจากความสงบในใจ ไม่เพียงยกระดับชีวิตของตนเอง แต่ยังช่วยผู้อื่นให้พบหนทางสู่ความสุขได้เช่นกัน นี่ไม่ใช่เรื่องของศาสนา แต่นี่คือศาสตร์แห่งการพัฒนาคุณภาพชีวิต และเป็นก้าวสำคัญที่จะทำให้ประเทศไทย ยืนอยู่บนเวทีโลกในฐานะ ศูนย์กลางแห่งการบำบัดชีวิต มาร่วมกันใช้จุดแข็งของคนไทย ความเมตตาและความใจดี ผสานกับศาสตร์แห่งการฝึกจิต เพื่อสร้างประเทศไทยให้เป็นบ้านแห่งความสุข และเป็นแสงนำทางให้โลกทั้งใบค้นพบความสุขที่แท้จริง